จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ผู้ปกครองฟังทางนี้เลยค่ะ ธนาคารออมสินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ปกครองรายละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่ามีหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ปกครองทุกคนทั่วประเทศ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะทางธนาคารออมสินก็ได้มีการขานรับนโยบายนะคะ จากทางรัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ปกครองค่ะ แล้วก็มอบนโยบายให้ทางธนาคารออมสินออกมาตรการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ที่จะต้องเตรียมความพร้อมให้กับบุตรหลานนะคะ ในช่วงเวลาเปิดเรียนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งนักเรียนต้องมีค่าใช้จ่ายสูงต่อรายหัวอยู่ที่ สามพัน ถึง เก้าพัน บาทนะคะสำหรับการจับจ่ายซื้ออุปกรณ์แบบการเรียน การสอนอุปกรณ์การเรียนการสอนรวมไปถึงค่าธรรมเนียมการศึกษาแล้วก็ค่าหลักสูตรเป็นต้น ทั้งนี้ทางธนาคารออมสินตอนนี้ได้มีการเร่งรัดในส่วนของออกมาตรการสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมนะคะ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองเตรียมจัดหาอุปกรณ์การเรียนการศึกษาให้กับบุตรหลานในช่วงเปิดเทอมด้วยซึ่งสินเชื่อตัวนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นสินเชื่อนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือในอัตราต่อรายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็เป็นเงินกู้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่รายละ หนึ่งหมื่น บาท ระยะเวลาผ่อนนะคะ หนึ่ง ปีหรือว่า สิบสอง งวดค่ะ คือถ้าหากคิดเป็นในส่วนของการจ่ายเป็นรายงวดต่อเดือนก็จะตกอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็กู้โดยไม่ต้องมีหลักค้ำประกัน ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันด้วย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจ ติดต่อได้ที่ทางธนาคารออมสินขอสินเชื่อประชาชนในการต้อนรับเปิดเทอมที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ